ไป
เอาเลยเหรอ
เอาเลย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร นี่ คลิปที่แล้วเรามาตอนกลางคืนกันไปแล้วเนอะคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตตอนกลางวันให้ดูกัน นี่ ไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าเนอะไปค่ะ
짬 느낌이나?
อือหือ เออ การเดินทางก็ข้างหน้ามีนี่นะ สถานี เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร สามารถมารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้ รถเมล์ก็มากมายหลายสายเลย ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ
ดูปูนกันดิ
เข้ามาเออ
อันนี้ก็ได้อยู่
เสื้อผ้าเยอะมาก พอเข้ามาข้างในก็จะ <laughs> สี่สิบสามตัวร้อย
ขากลับมากลับด้านนี้ไหม
เดี๋ยววนทางนู้นก็ได้ อันนี้ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร
ได้เชิ้ตแบบสีพื้นอ่ะ
สีพื้นเหรอ ดูตามพื้นมีเปล่า
ตามพื้นมันสกปรกอะไรอ่ะ
<laughs> ก็จะเอาสีพื้น
มึงก็ตลกกับกูมากเกินไปแล้ว โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อืมสวย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเลทปี้
ไหน
นู่นนู่น
ใกล้
เก้าเก้าเอง ใช่ปะ
เออสนใจดูดิ
เอาอีกแล้ว
จับผ้าดู
บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามา
ก็ใหญ่
ใส่สบาย เนื้อผ้าก็ โออยู่
ดูไหม ไม่ดูเข้าไปต่อ
ไปต่อ
มีเยอะ อืมบรรยากาศ
ลานตาไปหมดแล้ว
เออ ที่ร้านไอติม
เนื้อติม อยากกินติมมะม่วง เอ้ยติมทุเรียน
ข้างในก็น่าเดินนะ แดดไม่ร้อน ฝั่งนู้นก็ของเยอะ
ใช่เยียบ
เดินทั้งวันไม่ทั่วหรอก ดูคนนะตรงนี้ ดูไหม
มันก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ ตัวใหญ่อ่ะ
เนาะ
เออ แล้วผู้หญิงใส่กับขาสั้นก็สวยอ่ะ ใช่ก็ดู
คนกินกันเต็มเลย
เฮ้ย
ร้านอาหารขายดี
ที่กำหนดก็ไม่มียืนกัน เดินขาแดด
คนต่างชาติแล้วไม่กลัวแดด
ต่างชาติก็ชอบแดดดิ
อืม บางๆนี้ก็น่าใส่ไม่ร้อน นี่สวยมาก
ซื้อต้องซื้อ
สามร้อยห้าสิบสองร้อย
อุ้ยเชิ้ตสามร้อยสี่สิบเมื่อกี้เจอเชิ้ตสวยมาก สามร้อยห้าสิบเอง แต่ลายแบบดูดีอ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม อะนะ
ไม่ใช่ดิ อ่ะ
ยืดเปล่า อืม อื้อหือ ดูเสื้อผ้าก็ดูบรรยากาศไปด้วยเนาะ นี่ร้อยเดียว
เออ เฮ้ย
โอ้ยนี่กระโปรงกระโปรงเรดเชิ้ต บรรยากาศหน้าตากผ้ามาก <laughs> ราคาตามป้ายนะหลายราคา รองเท้า เขาเปิดกันเต็มที่หมดแล้ว ดีมาก เชิ้ตเชิ้ตล่ะ
ไหน ไม่ใช่เชิ้ตแบบนี้ เอาเชิ้ตพื้นพื้น
พื้นๆก็อย่าไปดูที่แขวนอยู่ดูตามข้างล่าง
ไม่เอาดิเราไม่เล่นแบบนี้ เราอย่าเล่นอย่างนี้
<laughs> นี่น่ารักสีเขียวร้อยเดียวกางเกง ดีมาก ฝั่งนู้นก็ดีนะไปฝั่งนู้นมั่ง ไป เยอะแยะมากมาย ไอ้
โย
เฮ้ย
เฮ้ย ชิกิดาวชิกิดาว
สุดยอดเลยอ่ะ คลึกครื้นกันมากไม่กลัวแดดกันเลยเนาะ ดีจัง
มีแดดดีกว่ามีฝนนะเอาจริง
เออ เข้าห้องน้ำไหม
ยัง
เออ
ยังไม่เข้าอยู่
<laughs>
เอาแต่หัวรุ่งเลยนะ
อืม
เฮ้ยร้านนี้
สองร้อยห้าสิบ มีพวกนี้ก็เยอะนะหอมๆเนี่ย
เออ
อืม
เฮ้ยแมว
ดูไหม
เชิ้ตแบบนี้เท่าไหร่ นี่ไงเชิ้ตเชิ้ตเท่าไหร่วะ
ร้อยห้าสิบ
ผู้หญิงผู้ชาย
ของผู้หญิง
อ๋อเหรอ ไอ้ใบไปซื้อ
ร้อยห้าสิบ เอาไง
ไม่รู้กูเลงไอ้ตัวต้นทางหรือเปล่า เห็นอยู่ เกิดมีอะไรสนใจมากกว่านั้นกูก็จะ
เพราะตอนกลับก็แวะไปซื้อ
อืม สามร้อยห้าสิบกูก็จะซื้อ
ใช่ กลับไปมันไม่อยู่แล้ว <laughs>
มันไม่ใช่สีพื้นมันเป็นแบบสีขาวเว้ยแล้วก็มีคาดแบบ ดูดีอ่ะ
อ๋อสวยนะ
แต่มันอยู่ในตัวเราไม่รู้จะดูดีหรือเปล่า
ไม่ดีหรอก
อยู่ในหุ่นคือดูดีมาก
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคนกินเต็มเลยอ่ะเนี่ย เฮ้ย นี่มาถึงทางเข้าด้าน คนดี My God ไอ้คนเยอะดีจัง ข้างในเป็นโซนมือสอง เข้าไหมมือสอง อืม เราเข้าไปข้างในบ้างโครงการสิบหกซอยยี่สิบสาม จริงๆนะให้เดินทั้งวันก็ไม่ทั่วนะทั้งข้างนอกข้างใน เยอะแยะไปหมด หนึ่งร้อย
ดูดิ
ดูไหม
ดูดิ แขนเน็ก
ตรงนี้แน่เลย
ใช่เออเออเออจำได้
นี่ไงมีพวงกุญแจแล้วก็มีร้านน้ำ คนเยอะมากเลยอ่ะเนอะ สุดยอด ตรงนี้รู้สึกจะมาโผล่ตรงหอนาฬิกาป่าวะ เฮ้ยมาโผล่หอนาฬิกาจริงด้วย
เฮ้ย
ของเต็มไปหมดแล้ว เขาที่เหลือมาก็ยังโล่งอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย
ร้อยเดียวยืด
เสื้อพื้น
พื้นอีกแล้ว
เออ ไม่แคบ
เฮ้ยหอนาฬิกา สัญลักษณ์ของตลาดนัดจตุจักร
อืม เนี่ยผ้าแบบนี้ใส่สบาย
เหรอ
ที่หลังคา
ของเด็ก
โอ้
ชุดละร้อย คนเยอะทุกซอกทุกมุม น้ำ ขายดีมากเลย หืม เอาหรือเปล่า ร้านนี้สวยนี่ร้อยสามเก้า
เยส เยสต้องเข้าแล้วแหละ
สองร้อยห้าสิบ
ซื้อไปใส่สักตัวไป
ยัดเข้าไหมเนี่ย
นี่ไงร้อยยี่สิบเก้าเขาแถมแว่นด้วยนะ
ถีบเลย <laughs> สงสัยต้องโดนถีบแล้วล่ะ <laughs> แม่ค้าถีบ
เกินคุ้ม
เฮ้ยเสื้อเชิ้ต ร้อยแปดเก้า
เอ้ยเอ้ยเชิ้ต ร้อยหกเก้าเอง
นี่ไงแขนยาว
ได้
ข้างในก็มีนะ
ไม่ใช่คอปก
เออ
ใส่ดูดีไหม
คอจีน ได้อยู่มั้ง เออสวย
มีสีกรมไหมคอปก มี
แถมอุ่นใจด้วยระบบความปลอดภัยรอบคัน สีแดงใหม่
คิดราคาคู่ให้ อันนี้ร้อยหกสิบ อันนี้ร้อยเก้าสิบ
อ่า
อ่า ก็สามร้อยห้าสิบ
อันยาว
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อมีแขนสั้น
อ่าลดให้ ได้
อืม
ไม่เดี๋ยวไปทำก่อน
เอาสีนี้เป็นแขนสั้นเนาะ
เออแล้วแต่เขาจะชอบ
เอานี้แขนสั้น
เฮ้ย สีเนี่ยสวยชมพู
ชมพูก็สวย
เออ
เจ๊มา
สีเดียวกันไม่ใช่เหรอนะ
สีเดียวกัน
เอาคอจีนไหม
ขอจิ้มไปสัก
มีคนกำลังจะเสียตังค์แล้วนะคะ
อันนี้ไม่เหมือน
เออเออสีนี้ เพิ่งมาใหม่ สวยนะ
บรรยากาศ
สวย
โซนหอนาฬิกา
สีนี้สวยไหม
นี่นะ
ก็สวย
นะ
สั่ง
อ่าแขนยาว
อันนี้กันสั่น
ที่เอาไป
อืมมีคนเสียเงินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อ เป๋า
สาวไปสื่อ
ของเด็ก ทะลุไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้ยมัดย้อมก็น่ารัก ของเด็ก
ได้ได้ครับ อันนี้เงินเข้าเลยใช่ไหม
เข้าไม่เข้าไม่รู้จะออกไปแล้ว
เข้าไม่ก็ไม่รู้จะออกไปแล้ว
อืมชุดเด็กน่ารักนะร้อยเดียว ดอกไม้
หนูโอนไปรอบนึงแล้วนะคะแต่หนูโอนเพิ่มอีกหกถุง
เจออีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ไก่
อืมคันไม้คันมือ
<laughs>
บีบเลย
เขานั่งมองอยู่นะ ขนม
จะเลี้ยงหมด
เลี้ยงไม่ไหวหรอก อืม
เดี๋ยวไป ซื้อไปสเปคนะ
อืม ไปแต่งบ้าน ทะลุออกมาด้านนี้อีกแล้ว
รอบหน้ามาซื้อสีแดง จะมีรอบหน้า
อืม
จำร้านไหมนะเมื่อกี้จำได้ปะ
ไม่ได้ <laughs> ก็หอนาฬิกาง่ายๆ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะกระดุมเหรอ มีกระดุมขายด้วย นี่เต็มเลย
อ้าวเผื่อคนเข้าใจนี่
เย็บผ้า นี่ อันนี้อะไรสบู่ เอาสบู่มาถูหมูเอาสบู่มาถือหมู
เฮ้
<laughs> ยอดหอมมากเลยสบู่ อืม ร้านนวดเต็มเลยเนาะ อืม นี่จักสาน โคมไฟน่ารัก เออโคมไฟที่ห้องพังแล้ว
เอา
ไม่ติดแล้วไปหาซื้อใหม่ ชุดเด็ก แดดดีจังเลย ก็ตรงนี้เครื่องจักสานเยอะ อืม
มาถูหมูก็มีมาถูหมู
<laughs>
สบู่มาถูหมัน โอ้ยที่เปิด
ดีงามมากทุกคน โอ้ยร้อยเดียวเองนี่ ร้อยเดียว น่ารัก ร้อยห้าสิบ
ไว้เป็น ปลายเสื้อเป็นตัด
ร้านนี้เราเคยซื้อแล้ว
ปลายเสื้อเป็นตัดเดี๋ยว
อืม สุดยอด ส่วนนี้อยู่ข้างห้างมิกจตุจักร อืม
โอ้ยหมวก
สนบัก
อยากได้ใหม่แล้ว เบื่อใบนี้แหละ
ร้อยห้าสิบกางเกง
แว่นตาก็มา
เฮ้ยแก้วน่ารักแก้วกาแฟ น่ารักมากเลย
แก้วน้ำวันเกิด เนี่ยนะมีวันที่ด้วยเอเพียว วันศุกร์วัน
เออแก้วน้ำวันเกิดจริงนะเขาเพ้นให้ได้ไหม
ใช่ มันเกิดวันอะไรสามสอง
เออ
บอกพี่เอาวันเกิดสามสิบสองเดือนสิบสามนี่
ยอด ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มแบบเหนื่อยแล้วหิวแล้วเดี๋ยวไปหาของกินดีกว่า ก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ ว่างๆจะพามาดูกันใหม่
บ๊ายบาย เมื่อกี้คนเดินสวนมึงมอง
ไอ้ ไอ้
เข้าไหนนี่ อ๋อในตึก